สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อ Random ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่หมอนะมาพร้อมกับหัวข้อที่ว่าแท้จริงแล้วนะคะ คุณเนี่ยเหมาะกับความรักแบบไหนกันน่าอาจถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเปิดเผยพลังงานของคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม Random นี้นะคะก่อนอื่นนะแม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณก่อนเลยนะคะ ว่าพวกคุณเนี่ยจะมีพลังงานประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไพ่กระจายค่ะ พลังงานค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะคะ ชาว Random นี้นะ แม่หมอขอดูพลังงานนะคะ ของพวกคุณหน่อยค่ะ คนที่เข้ามารับชม Random นี้นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณชาว Random นี้หน่อยค่ะ พลังงานค่อนข้างแรงมากเลยไพ่ตกหลายรอบมาก โอเค แม่หมอขอ5ใบนะคะ พลังงานของพวกคุณส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นแบบไหนกันบ้างQueen of Pentacles นะคะEight of Swords นะคะ8มา8ดาบนะคะ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ The Hangman Five of Pentacles นะคะ5เหรียญนะ โอเค แม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าในด้านของความรักนะคะ พลังงานส่วนใหญ่นะที่เข้ามารับชม Random นี้นะคะ น่าจะอาจจะไม่ค่อยดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นดวงที่แบบว่า ไม่ว่ามีความรักเมื่อไหร่เงี้ยมันมักจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรเข้ามามากมายทำให้รู้สึกคิดหนักแล้วก็รู้สึกทำให้ความสัมพันธ์ไม่มีความสุขทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนะคะ สุดท้ายจึงจำที่จะต้องปิดใจตัวเองนะคะจำเป็นที่จะต้องถอยออกมาอะไรแบบนี้เนาะทำให้ต้องมีการห่างไปจากคนรักมีการขาดการติดต่อไปจากคนรักอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ดวงชะตาส่วนใหญ่นะน่าจะเป็นดวงชะตาที่เหมือนกับว่า เหมาะที่จะอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มักจะไม่ค่อยแบบประสบความสำเร็จในความรักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะ จริงๆนะคะ พลังงานของพวกคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลย อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มักจะแบบว่า มักจะแสวงหาอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้เนาะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยจะ ถ้าไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรเงี้ยแต่แบบทุกครั้งที่มีอะไรเงี้ยค่ะก็มักจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรแบบนี้ตลอดเลยทำให้มันไม่ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะดวงส่วนใหญ่ก็เลยเหมือนกับว่าต้องอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้นะคะแม่หมอขอเข้าหัวข้อเลยแล้วกันเนาะว่า แล้วพวกคุณเนี่ยค่ะเหมาะกับความรักแบบไหนกันแน่ เรามาดูกันเลยนะคะว่าพวกคุณเนี่ยนะคะเหมาะกับความรักแบบไหนกันแน่นะ วันนี้ไพ่ค่อนข้างแบบว่า เกเรมากๆเลยนะไพ่นะ แม่หมอขอดูหน่อยนะคะว่า แท้จริงแล้วพวกคุณเนี่ยนะคะเหมาะกับความรักแบบไหนกันแน่นะชาว Random นี้นะคะ แม่หมอขอ5ใบนะคะ แท้จริงแล้วชาว Random เนี่ยค่ะเหมาะกับความรักแบบไหนคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยTemperance Four of Wands นะคะสี่ไม้จริงๆแล้วนะคะดวงชะตาคุณก็ค่อนข้างจะมีคนคนนั้นอยู่นะที่สามารถจะทำให้ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้หรือเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อะไรแบบนี้ได้นะคะ Four of Swords นะคะสี่ดาบนะคะ Seven of Wands แล้วก็ Queen of Wands นะคะเรามาดูกันแท้จริงแล้วคุณเหมาะกับความสัมพันธ์แบบไหน ที่อยู่ด้วยแล้วอะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณนะคะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นอะไรเงี้ย น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบว่า ยังไงอะ ปล่อยแบบปล่อยสบายสบายอะค่ะปล่อยสบายสบายไม่ตึงเครียดมากจนเกินไปอะไรแบบนี้เนาะไม่ตึงเครียดมากจนเกินไปช่วยกัน ให้มันฝ่าฟันให้มันผ่านพ้นไปได้อะไรเงี้ยนะคะจนในที่สุดแล้วค่ะความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันมั่นคง คือที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะคุณอาจจะพบจะเจอกับใครก็ได้ที่มันทำให้ความสัมพันธ์จะต้องแบบว่าไม่มีความสุขจะต้องเจอปัญหาหรือท้ายที่สุดแล้วอาจจะต้องมีการเดินห่างกันไปเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะความรักที่คุณต้องการนะคะจริงๆแล้วที่มันเหมาะกับคุณนะมันอาจจะเป็นความรักที่อาจจะไม่ต้องหวือหวาอะไรมากอย่างเงี้ยแต่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขนะคะมีความเข้าใจกันเหมือนกับว่าช่วยกันนะคะช่วยให้มันผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามเงี้ยช่วยให้มันผ่านพ้นไปได้ผ่านจุดที่ ที่แบบว่าอ่อนแอจุดอ่อนแอของความรักนะคะช่วยกันผ่านไปจนท้ายที่สุดแล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นมั่นคงขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะต้องเจอกับความรักที่ช่วยกัน ช่วยกันฝ่าฟันไปนะแล้วคือคนคนนั้นนะเขาจะต้องเข้าใจคุณนะคะ คนคนนั้นเขาจะต้องเข้าใจคุณนะว่าคุณนะเป็นคนยังไงคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องช่วยกันประคับประคองนะไม่ใช่พอมีปัญหาเจอปัญหาอะไรก็คือเหมือนกับว่าเดินจะเดินออกจากกันอย่างเงี้ยตะพื้ตะพือเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีมันจะต้องช่วยกันฝ่าฟันนะคุณจะต้องเจอคนแบบนั้นนะคะแล้วก็แม่หมอเชื่อนะว่าคุณอาจจะต้องเจอกับคนคนนั้นแน่นอนนะคะคุณมีดวงชะตานะคะที่จะสามารถมีความรักที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็มั่นคงได้ในอนาคตนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนคนนั้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวคุณนะคะจะเจอเองนะคะกับคนคนนั้นนะที่เขาจะช่วยเรานะคะช่วยกันฝ่าฟันปัญหา ช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย โอเคนะคะประมาณนี้เนาะ สำหรับชาว Random ในวันนี้นะคะความรักดีๆที่คุณควรจะเจอนะคะก็คือคุณจะต้องได้ความรักที่พร้อมจะไปด้วยกันอะไรแบบนี้เนาะ คนที่เข้าใจคุณเข้าใจตัวตนของคุณเข้าใจว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะแล้วมันก็จะทำให้ความรักผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วมันก็จะท้ายที่สุดก็จะสมหวังในที่สุดค่ะ โอเคเดี๋ยวทีนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยค่ะ และที่สำคัญก็คือจะต้องปล่อยให้สบายๆนะคะไม่ตึงเครียดในความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะ แม่หมอขอดูหน่อยนะคะว่าชาว Random ในส่วนใหญ่นะเป็นชาวราศีอะไรแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะขอให้น้อมรับพลังงานบวกๆไปแล้วกันนะ ค่ะก็อาจจะมีนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ มีชาวราศีธนูนะคะและก็มีชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะก็จะมีนะคะชาวธาตุไฟธาตุน้ำประมาณนี้เนาะโอเคก็ขอให้ทุกๆคนนะคะสุขสมหวังในความรักนะคะพบรักที่ดีๆทุกคนเลยนะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแท้จริงแล้วคุณนะคะเหมาะสมกับความรักแบบไหนนะคะก็ขอให้เจอความรักดีๆแล้วกันนะคะโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะแม่หมอนะก็ฝากติดตาม TikTok นะคะ ขอบคุณทุกๆการกดหัวใจการแชร์อะไรก็ตามแต่นะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม YouTube ทางช่องของแม่หมอด้วยนะคะตอนนี้แม่หมอก็มี YouTube แล้วนะอย่าลืมไปดูไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะโอเคนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้เหมือนเดิมเลยการดูแบบรายเดือนก็ยังมีอยู่นะคะมาสอบถามรายละเอียดกันได้วันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะประมาณนี้นะฝากแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ